กิจองค์กรต่างๆก็ต้องหันมาทำเพิ่มมากขึ้นครับล่าสุดโอสถสภานะครับกับพันธกิจเพื่อสังคมเขาเตรียมสานต่อ ดี เอ็น เอ แห่งการให้เพื่อสร้างเครือข่ายเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่า
นายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานอาวุโสบริษัทโอสถสภาจำกัด นายแพทย์มงคลณสงขลาประธานที่ปรึกษาโครงการ เป็นประธานเปิดงานโอสถสภาสร้างความยั่งยืนเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ณ บริษัทโอสถสภาจำกัด ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันประสบการณ์การทำงาน เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน ภายใต้การดำเนินโครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าโดยภายในงานจะมีการเสวนาในหัวข้อ บทบาทภาคเอกชนกับการทำโครงการเพื่อสังคมอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้มีการเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กความสุขสร้างได้เครือข่ายสร้างสุข และสกู๊ปสารคดีของโครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ที่รวบรวมเรื่องราวจากพื้นที่เครือข่ายคนทำดีของโอสถสภา ที่ได้พบและได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในหลากรูปแบบและอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคือการจัดตลาดนัดเพื่อนำสินค้าที่เป็นผลผลิตจากเครือข่ายเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าทั้ง ยี่สิบแปด พื้นที่มาจัดแสดงและจำหน่ายภายในงาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลผลิตจากชุมชน มาสู่ประชาชนผู้สนใจ รวมถึงผู้บริหารและพนักงานโอสถสภาอีกด้วยตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาของการดำเนินโครงการโอสถสภาสร้างความยั่งยืนเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ถือเป็นกิจกรรมเพื่อสร้างสังคมอย่างยั่งยืน เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งกว่า ตามเจตนารมณ์ของโครงการที่ต้องการให้ผู้ยากไร้สามารถยืนหยัดได้อย่างยั่งยืน
เป็นการสร้างความยั่งยืนเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้